สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เอ้ย ไม่ใช่ เราจะมาสอนการใช้ ts3 นะครับ หรือ Team Speak นั่นเอง Team Speak 3จริงๆครับ คลิปนี้ทำมาเพื่อ เพื่อนผมนะ เพราะไม่มีเพื่อนคุยเลยต้องทำ ก่อนอื่นเนี่ยเข้าพี่กูไปก่อนเลย แล้วพิมพ์ ts3 TeamSpeak ดาวน์โหลด โอ้ย เน็ตช้าเน่า เน็ตเน่า อันนี้ นี่ครับ ส่วนที่เราจะต้องโหลด จริงๆโหลดอันเดียวครับ <laughs> อันนี้สำหรับคอมที่ 32 บิต สำหรับคอมที่ 32 บิต อันนี้สำหรับคอมที่ 64 บิต อันนี้สำหรับคนเปิดเซิร์ฟคอม 32 บิต อันนี้สำหรับคนเปิดเซิร์ฟจะเปิดนะครับ 64 บิต นี่ครับ นี่ 32 กับ 64 เอาไว้ใช้งานครับ นี่ ถ้าเกิดเราจะดูยังไง บิตดูตรงไหน คลิกขวาที่คอมพิวเตอร์ หรือ My Computer นั่นเอง Property นี่ครับ ดูตรงนี้เลย มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ แต่มันดูได้ 32 บิตนะจ๊ะ ทุกคนคงสงสัยว่าครั้งที่แล้วที่ผมบอกไป มัน 4 GB แม่พ่อถอดออกไป2ไปใส่คอมอื่น มันก็เลยลดนะจ๊ะ จะได้เท่ากัน กดดาวน์โหลด เร็ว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 โอ้ยโอ้ได้เต็มเลย กดส่งไปเลย อันนี้ สำหรับคนที่ต้องการ จะ ให้ความคิดเห็น สำหรับคนขี้เกียจก็รีไปเลย แล้วเราจะได้อันนี้มา คลิกเฟ่คลิกแล้ว1 นาที โอ้โหหนึ่งแป๊บนึงครับ มันล่อนานไปหน่อยนี่ระหว่างนี้เราก็จะมาเล่นเกม ได้เล่นหรือเปล่า ก๊อปลิงก์ไว้ดีกว่า นี่ครับ นี่เป็นเกม ค่อนข้างสนุกครับ ไม่ใช่ค่อนข้าง สนุกสนุกเนี่ย รอตามพี่ฝ้ายคนเดียว พี่ฝ้าย โอ้จะเก่งอะไรป่านนี้ นี่ครับ เลเวล2 1 1.85 โคตรเก่งไง แค่เลเวล2ครับ ส่วนพวกผม ใครเข้ามา แล้วก็ตัว โอ้ สุ่ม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  ฮ่าฮ่าเอินได้มิกกี้เมาส์อ้าวทำไมขัดข้องเพราะอะไรไม่รู้ดาวน์โหลดใหม่ หรือว่าเราจะโหลดมันเยอะเกินไป อย่าบอกคอมเราจะไม่ได้เล่น TeamSpeak อีกแล้ว จริงๆผมว่าใช้โปรแกรม Skype คุยอยู่นะ ไม่ได้อยู่แหละ นี่ ทุกคนเลย โอ้ระหว่างนี้เราก็ไปโชว์ ไม่ได้หรอกเพราะไม่เก่ง แหมมันสุ่มมันสุ่มมันสุ่มโบะ มันสุ่ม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  เวรกรรมเวรกรรม นี่ทำไมมันสุ่มได้มิกกี้เมาส์ปะ เอาไปเลยครับกดไปเลย น่าเล่น ทำไมแหลกอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดปัญหาที่ไหนอ่ะ กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โห คลิปปลาไป5 นาทีครับ TeamSpeak ยังเราโหลดไม่เสร็จอ่ะ เอ้ย อะไรวะ แป๊บนึงนะครับเกิดปัญหานิดหน่อยอ่ะ คงต้องหยุดไปก่อนนะแบบ นะครับ คงสงสัยเป็นเพราะอะไรไม่รู้แหละอ่ะพอโหลดเสร็จแล้ว ดับเบิลคลิกมันขึ้นมา แล้วกด run ไปเลย โอ้สงสัยก็คงเล่นเกมไม่ได้เลยครับเพราะค่าคันจะแรก นี่กด next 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 ก็ install ไปเลย install โอ้ออกเสียงคล่องมาก กดแม่งเลย cancel เพราะมันจะไม่ ปิดให้เรา แล้วเราจะได้นี่ TeamSpeak 3 นี่มา ขอย้ายแป๊บนึงนะ แล้วก็ กดที่นี่ แล้วก็ connect แล้วก็นี่เลย server address ts3sv.com อันนี้ผมเขียนไว้แล้วครับ มันเลยมี แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เขียนก็ สำหรับคนที่ยังไม่ได้พิมพ์ ก็พิมพ์มันลงไปซะ แล้วนี่ก็ name แล้วแต่คุณจะตั้ง แล้วแต่นะ กดไปเลย connect โอ้ เป็นไงล่ะ เสียงใช้ได้เลย โอ้ จริงๆ นี่ครับเราเลือกห้องไปเลย โอ้คงจะ งั้นก็ปิดไปเลยถ้าเกิดเบื่อปิดไปเลยครับไม่ต้องกลัว อ้ายไปตายสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ